สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ นี่ก็มาอยู่กับพระรูปของเสด็จพ่อนะคะ ซึ่ง พี่มิ้น <coughs> บูชาท่านมา ตั้งแต่อายุ 23 เนาะตอนนี้ 37 เข้า 38 แล้วนะคะ ก็ 10 กว่าปีเนาะนะคะ ก็เพิ่งเหมือนกับ ได้รับอนุญาตนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรเราก็จะไม่พละการเนาะว่าท่านโอเคหรือเปล่า ท่านอนุญาตไหมอะไรเงี้ยนะคะ ในการสร้างท่าน เพราะว่าเราเคยอยากจะสร้างท่านแล้วเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่เหมือนจนต้องได้รับอนุญาตจริงๆถึงจะสร้างได้เหมือนนะคะ ตรงเนี้ยในเรื่องสื่อสารของพี่มิ้นเนี่ยก็พูดยากนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่พี่มิ้นก็ ไม่ได้เอาการสื่อสารนั้นมาทำอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็จะเอาแค่มาแค่อ้างอิงนิดหน่อยว่าเราได้ธรรมะดีๆมาจากการสื่อสารที่เราเชื่อว่าสื่อสารนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็เอาเป็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน หรือแม้แต่อัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ซึ่งเราก็จะอธิบายนะซึ่งเราก็จะอ้างอิงว่ามันเป็นความเชื่อของเราว่าเราเชื่อว่าท่านนำพลังอธิษฐานจิตของท่านมาสถิตไว้ในอัญมณี อันนี้ก็เป็นความเชื่อทางนั้นเลยนะคะ ดังนั้นน่ะนะคะก็ไม่ว่าจะธรรมะของเสด็จพ่อ ไม่ว่าจะอัญมณีของเสด็จพ่อก็ให้บูชาแต่เฉพาะคนที่ศรัทธาจริงๆนะคะ ไม่ได้ให้บูชากับสายมูเตลูทั่วไปนะคะ เพราะเราอยากจะให้บูชากับคนที่มีความรักศรัทธาท่านจริงๆ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการบูชาเพื่อร่วมบุญน่ะนะคะ กับเสด็จพ่อนะคะ แล้วก็เสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดาก็จะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการนำไปสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ท่านก็จะได้ใช้ให้พี่มิ้นพี่เมย์นะคะ ไปทำงานอะไรต่างๆนะคะ อย่างพี่เมย์นี่ก็นะคะเป็น โยมอุปถากวัดเป็นไม่ใช่โยมอุปถากวัดไม่ใช่โยมอุปถากวัดพี่มิ้นเนี่ยเป็นโยมอุปถากวัด แต่พี่เมย์เนี่ยคือเป็นโยมที่ติดตามรับใช้ครูบาอาจารย์นะคะ คอยขับรถคอยขับอะไรขับจากระนองมาขับวันรุ่งขึ้นพาหลวงพ่อไป อีสานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่เมย์ขับรถแข็งมากแล้วก็รับใช้ครูบาอาจารย์ใกล้ชิด นะส่วนพี่มิ้นก็มีกำลังมากขึ้นนะคะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราเอาตัวเรายังไม่รอดเลย แต่เมื่อเราพอที่จะมีศักยภาพมากขึ้นจากรายได้ในการให้บูชาตรงนี้ เพราะส่วนหนึ่งก็ท่านก็เลี้ยงดูเมตตาเรานะเมตตาเลี้ยงดูเรานะเราก็มีกำลังมากขึ้นในการดูแลอุปถัมภ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็ ทรัพย์ในส่วนของท่านท่านก็ทำทานในส่วนของท่านทรัพย์ในส่วนของพี่มินพี่มินก็ทำทานร่วมกับท่านในบุญที่ท่านดำริอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นคือถ้าเกิดเป็นลูกหลานภายในจะทราบกันดีจะทราบกันดีตรงนี้ แล้วก็การใช้ชีวิตของพี่มินก็เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไร เราก็กินปกตินะคะ ไม่ต้องกินหรูกินแพง ไม่ได้มีเที่ยวห้าง ไม่ได้มีซื้อช็อปนู่นช็อปนี่หรืออะไรต่างๆ คือเราใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ เพราะว่าพี่มิ้น อย่างที่ทุกคนเห็นในไลฟ์สดนะพี่มิ้นก็แต่งชุดอยู่บ้านปกตินะคะ เราก็ไม่ได้ต้องซื้อเสื้อผ้าอะไรไปไหนนะคะ มีวันพุธออกนอกบ้านก็ไปทำบุญวันเสาร์ไปหาหมออย่างเงี้ยนะคะ วงจรชีวิตของเราแบบง่ายๆง่ายๆมากนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไร ให้สมกับ ที่เทพเมตตาเลี้ยงดูนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะอันนี้เกริ่นมานะคะพี่มิ้นอยากจะเกริ่นกล่าวตรงเนี้ยนะคะในที่เป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ยนะคะในเรื่องของพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้ถามว่าพี่มิ้นทราบข้อมูลตรงนี้ไหมแน่นอนนะคะพี่มิ้นปฏิบัติธรรมมาก็ตั้งแต่เด็กได้รับฟังธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ตั้งแต่เด็กทำไมเราจะไม่รู้เรารู้นะเรารู้ข้อมูลตรงนี้เรื่องพญานาคบรรลุธรรมไม่ได้พระพุทธมาขอบวชออกบวชมาแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อบวชพระพุทธเจ้าทรงห้าม นะคะในดีเทลพระไตรปิฎกไม่ได้ศึกไม่ได้อ่านแต่อันนี้คือเท่าที่ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพี่มิ้นทราบข้อมูลตรงนี้ค่ะและทีนี้ทำไมถึงพี่มิ้นเป็นผู้ที่สื่อสารออกมาว่าเสด็จพ่อองค์เพชรท่านเป็นเทวดาแล้วก็ยังเราพี่มิ้นเองยังมีความเชื่ออีกต่างหากว่าท่านบรรลุธรรมแล้วอันนี้เป็นความเชื่อของพี่มิ้นเลยนะของพี่มิ้นเลยเราสื่อสารอะไรออกไปเราเผยแผ่ข้อมูลออกไปอันนี้ก็ มันเป็นความเชื่อของเราอ่ะมันเป็นความเชื่อของเราแต่ก่อนเราอาจจะประมาทในการเผยแพร่ข้อมูลหน่อยนะคะแบบ ยังไงอะมั่นใจเต็มที่อะไรเงี้ยโดยแบบยังไงอะพูดจาแบบยังไงอะขาดความรัดกุมหรืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้นตรงเนี้ยก็จะพยายามที่จะแต่ว่าในตอนที่พูดไปในอดีตมันก็ย้อนแก้ไขไม่ได้ละนะแต่ตอนนี้นะคะก็จะพยายามรัดกุมให้มากขึ้น นะคะเราก็ เขาเรียกว่าเรามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก่อนพี่มิ้นไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากมายหรอกแต่ว่าลืมย้ำบ่อยๆว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็มีการอ้างอิงอะไรเยอะแยะมากมายอะไรต่างๆนานาแบบนี้แต่ว่าพี่มิ้นอยากจะให้ทุกอย่างมาเป็นรวมว่ามันเป็นความเชื่อของพี่มิ้นเองนะคะคือมันเป็นความรู้สึกอะนะคะท่านไม่ได้มาบอกหรอกเฮ้ยฉันเป็นเทวดาอริยบุคคลนะถ้าอย่างเงี้ยก็ผิดละนะคะเพราะว่าไม่มีอริยบุคคลองค์ไหนนะคะที่จะมานั่งบอกนะกล่าวว่าตัวเองเป็นอริยบุคคลนะคะ แต่ <coughs> ว่าท่านเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า บันดาลให้เห็นน่ะนะคะบันดาลให้รู้สึกตามที่ท่านรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นอัตภาพของท่านน่ะเป็นเทวดาไม่ใช่พญานาคนะคะไม่ใช่พญานาค ไม่ใช่แม้กระทั่งพญานาคที่อุบัติแบบโอปติกะด้วยนะคะแต่เป็นเทวดาเลยเทวดาโดยกำเนิดเลยนะคะเพียงแต่พระบิดาท่านน่ะเป็นพญานาคนะคะคือพญาอนันตนาคราชนะคะตรงเนี้ย นะคะมันมีการจุติของเทพมันยิบย่อยมันจุติได้หลายมันไม่ใช่จุติเขาเรียกว่าการปฏิสนธิจิตการอุบัติเป็นเทพอ่ะมันได้หลายสภาวะนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อนนะคะแต่อันเนี้ยพี่มิ้นก็ไปรู้มาอย่างนี้พี่มิ้นก็เลยอ๋อ ไม่แปลกเนาะทำไมท่านถึงแบบนำทางเรามาปฏิบัติวิปัสสนาไม่แปลกเนาะทำไมท่านถึงมีความรู้เรื่องวิปัสสนาอันนี้พี่มิ้นก็เลยโอเคละมันก็เป็นคำตอบที่อยู่ในใจนะคะท่านก็ให้เห็นท่านก็ให้เห็นท่านก็ให้รับทราบว่าภาวะของท่านนะมันเป็น ภาวะของท่านเป็นเทวดานะคะทีเนี้ยเทวดาปุ๊บพอเทวดาปุ๊บเราอ๋อเลยว่า ไม่แปลกหรอกถ้าท่านเทวดาจะบรรลุพระอริยบุคคลได้เนี่ยไม่แปลกละเพราะว่าในสมัยพุทธกาลมีมากมายนะคะพระพุทธเจ้าเทศนาครั้งแรกนะคะเทวดาบรรลุธรรมกันมากมายนับไม่ถ้วนแต่ว่ามนุษย์บรรลุธรรมเพียงท่านเดียวก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะอย่างเงี้ยเราก็ไม่แปลกแล้วเราเคยได้ยินได้ฟังมานะคะดังนั้นเนี่ยเทวดาเป็นติเหตุบุคคลพญานาคเป็นอเหตุกะบุคคลนะคะแล้วก็ทวิเหตุบุคคลก็มีมนุษย์แล้วก็เทวดาบางจำพวกที่แบบอปัญญาคือแบบว่าไม่สามารถกระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ก็เป็นพวกที่แบบว่ามีมิจฉาทิฏฐิมากๆหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยมากๆอย่างเงี้ยนะคะก็อันนั้นก็เรื่องราวตรงนั้นพี่มินก็สอบถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเพื่อเราจะได้ เคาะนะคะสิ่งที่เราค้างคาใจตรงนี้ดังนั้นเนี่ย นะคะอันนี้ความเชื่อนะความเชื่อของพี่มิ้นก็คือแล้วก็เผยแผ่มาตั้งแต่ปี 2556 แล้วก็คือเสด็จพ่อองค์เพชรเป็นเทวดานะคะเป็นเทวดานะคะแล้วก็เป็นเทวดาที่รัศมีแสงเป็นเพชรดังนั้นก็นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางเราแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าใครมีบุญสัมพันธ์กับท่านมันต้องมีบุญสัมพันธ์กันอ่ะก็จะมาเข้าใจธรรมะในภาษาของท่านที่สอนพี่มิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าแบ่งปันและท่านก็ไม่ได้ให้พี่มิ้นมาแต่งตั้งตัวเองเป็นครูบาอาจารย์หรือว่ามาเป็นครูบาอาจารย์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ว่ามาเปิดสำนักเองแล้วก็ให้ท่านมานำทางสอนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อสอนคนส่วนบุคคลท่านก็ไม่ให้พี่มิ้นทำอย่างนั้นเลยแม้แต่ตัวพี่มิ้นเองท่านยังให้ไปเรียนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นคนๆเลยนะคะที่เป็นคนที่เป็นพระจริงๆอ่ะนะคะแล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งท่านก็บอกว่าให้พี่มิ้นเป็นเพียงแค่สะพานธรรมเหมือนกับปลูกศรัทธาชวนกันให้ปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานอะไรเงี้ยแล้วก็พากันไปปฏิบัติที่วัดนะคะวัดที่แนะนำก็มีวัดพระทันตะอาสภารามอันนี้คือไม่คือเราปฏิบัติมาที่นี่เราก็เลยแนะนำที่นี่นะคะไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้น วัดพระทันตะอาสภารามนะคะแล้วก็เคยไปปฏิบัติที่ ศูนย์ปฏินิสโคแต่ว่าครูบาอาจารย์ใหญ่ท่านจะอยู่ที่ตานังเลนังมากกว่าเงี้ยอ่ะก็ไปเชียงใหม่ใครอยู่ใกล้เชียงใหม่ก็ไปตานังเลนัง แต่ว่าตานังเลนังจะเปิดเป็นคอร์สแล้วก็มีใครอยู่ใกล้วังน้ำเขียวก็ไปที่วัดวิปัสสนาติขวนารามอันนั้นท่านก็เปิดเป็นคอร์สแต่ว่าวัดพระทันตะเนี่ยท่านจะเปิดตลอดปีนะคะมีการสอนตลอดปีไม่ต้องเข้าคอร์สก็ได้ นะคะเนี่ยไปเลยนะคะไปเลยเราแนะนำปูทางไว้หมดแล้วแล้วก็ส่วนวัตถุมงคลใครศรัทธารักอยากจะตอบแทนคุณเสด็จพ่อองค์เพชรอยากจะแบบเขาเรียกว่ายังไงอยากร่วมบุญกับท่านนะท่านจะได้มีปัจจัยในการในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองถ้าเกิดใครนึกศรัทธาก็ค่อยบูชานะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเรามาเก็บตังค์ เหมือนกับว่าต้องเก็บตังค์เท่านั้นนะต้องบูชาเท่านั้นถึงจะเรียนธรรมะได้ไม่ธรรมะเราโพสต์ฟรีนะคะธรรมะเราโพสต์ฟรีใครอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะอ่านแต่ธรรมะอย่างเดียวก็ได้เลยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นก็เนาะก็จึงขอมานะคะเล่าสู่กันฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็ด้วยความเคารพรักนะคะ ท่านเองท่านไม่ได้บอกให้พี่มิ้นมาทำหรอกมานั่งแก้ต่างแก้ตัวให้ท่านท่านไม่สนใจหรอกนะคะมันเป็นเรื่องของมนุษย์นะคะท่านอยู่บนสวรรค์ท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะแต่ว่าเพียงแต่พี่มิ้นรักแล้วก็เคารพท่านนะคะแล้วก็อันนี้มาพูดแทนใจ ลูกหลานท่านนะคะ ลูกหลานท่านที่ศรัทธาท่านด้วยความเคารพนะคะ เราก็นะคะคนดีไม่ตีใครนะคะ แล้วเราก็ยังคงตั้งใจปฏิบัติธรรมต่อไปเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาแก่ท่าน แล้วก็เป็นพระรัตนตรัยบูชานะคะแด่พระพุทธเจ้ากันดีกว่านะคะ ก็คือ นะคะอยู่อย่างสงบนะคะ อยู่จะปฏิบัติอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะ ก็จะดีที่สุดนะคะ